ต้องบอกเลยว่าบล็อกไฟฟ้าสเปคแค่นี้ราคาเท่านี้นะครับ ทำงานรถมอเตอร์ไซค์อะไรแบบเนี้ยสบายๆเลย อ่ะอันนี้ก็คือการรื้อชุดข้างนะครับ เห็นไหมครับสังเกตความง่าย มันจะรวดเร็วกว่าเราใช้ตัว T แน่นอนครับ คือแรงบิดตัวนี้มันไม่เยอะ มัน สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร คือมันเหมาะ อ่ะอย่างงานรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสบายสบายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อเครื่องประกอบเครื่องตัวนี้ได้เลย สามารถปรับความเร็วรอบได้อีกนะครับ อันนี้เอามายิงชุดข้าง ตัวชุดข้างเนี่ยก็สามารถออกได้ง่ายๆนะครับ นี่ฮะ งาน service ตัวเขามันไม่ใหญ่มาก ตัวไม่ใหญ่มาก อ่าแน่นอนเวลาทำงานเราจะไม่เมื่อยนะครับ อันนี้เป็นของ KOSEN นะครับ เป็น brushless motor ใช้ดีเลย ดูขั้วแบต ขั้วแบตก็หาหาแบตเตอรี่ง่ายนะครับ รับประกันปีหนึ่ง แบตเตอรี่สวยๆแบบนี้ กล่องของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆเลยครับ กล่องแบบมาตรฐานเลยนะ อ่าเปิดมาด้านในครับ ในเซ็ตก็จะมีแบตเตอรี่ครับ ให้หนึ่งก้อนนะครับสเปค สี่ แอมป์นะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จครับ แล้วก็มีตัวลูกบล็อกนะครับ มีให้ครับ ประมาณนี้เลยอ่ะแล้วก็เป็นตัว บล็อกไฟฟ้านั่นเองนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้ คุ้มๆนะครับ ประมาณนี้รับประกันปีนึงครับผม